ลาวเข้มงวดการใช้เงินตราต่างประเทศ และการใช้เงินกีบในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe และขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นที่รู้ดีว่าในปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของลาวแม่นบ่มีทางฟื้นตัวได้เลย ย้อนสาเหตุนี้เฮ็ดให้ปัญหาเงินเฟ้อภายในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างไววา ในแต่ละเดือน ซึ่งเป็นปัญหาหนักหน่วงที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขปัญหานี้ก่อน เพราะถ้าปล่อยปะประเทศลาวอาจจะพังพินาศไปกว่านี้ และนอกจากปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นแล้ว และยังมีปัญหาต่างๆที่เฮ็ดให้ค่าครองชีพในสปปลาวสูงไปนำ รวมถึงเครื่องใช้ของสอยชีวิตประจำวันก็สูงขึ้น ส่วนหลายแม่นการนำเข้าสินค้าประเภทต่างๆที่ประเทศลาวผลิตเองบ่ได้จนส่งผลกระทบเฮ็ดให้เงินเฟ้อหนักไปหน้า การดำรงชีวิตของพ่อแม่ประชาชนลาวก็พบความยุ่งยากเข้าไปตื่ม และยังมีบางแขวงหรือบางเขตลงทุนของชาวต่างประเทศ ที่บ่รับการชำระจากสกุลเงินกีบ รับแต่เงินตราต่างประเทศ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความบ่สอดคล้องและผิดกฎหมาย อิงตามข้อกำหนดของระเบียบคุ้มครองเงินตราต่างประเทศของสปปลาว ดังนั้นกลุ่มบริษัทดอกงิ้วคำในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ ได้ออกหนังสือแจ้งการ เรื่องเกี่ยวกับการใช้สกุลเงินกีบในการชำระสะสางคือ หนึ่ง สินค้าแต่ละประเภทและค่าบริการทั้งหมดต้องมีเครื่องหมายการค้าอย่างชัดเจนอยู่ภายในเขต ต้องระบุราคาเป็นสกุลเงินกีบเท่านั้น ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนแม่นให้กำหนดเอาตามธนาคารแห่งสปปลาวแจ้งการออกเท่านั้น สอง ทุกๆร้านต้องได้ติดป้ายประโยคว่า ส่งเสริมการบริโภคใช้สกุลเงินกีบ เป็นภาษาลาวและภาษาจีน สาม หากว่าวิสาหกิจหรือบุคคลใด ห้ามบ่ให้รับเงินกีบในการชำระสินค้า ถ้ามีพนักงานที่เกี่ยวข้องลงกวดสอบและพบเห็น ก็จะได้ให้ยุติกิจการทั้งหมด และพร้อมทั้งปรับใหม่ใส่ระเบียบตามกฎหมายบ้านเมืองแห่งสปปลาวต่อผู้ที่ฝ่าฝืน นี่ก็แม่นปัญหาสำคัญสำหรับหมดทุกคนภายในชาติ ซึ่งบ่แม่นปัญหาของไผคนใดคนหนึ่งเท่านั้น เพราะทุกวันนี้เงินกีบแม่นอ่อนค่าลงเรื่อยๆ ความต้องการเงินตราต่างประเทศภายในพัดสูงขึ้น จึงเฮ็ดให้ปัญหาเงินเฟ้อหนักหน่วงขึ้นไปตื่ม ເຖິງຢ່າງໃດກໍຕາມ ຂໍຝາກເຖິງພາກລັດຊ່ວຍເລັ່ງແກ້ໄຂບັນຫາດັ່ງກ່າວໃຫ້ທັນທ່ວງທີ ກ່ອນທີ່ຈະສາຍເກີນແກ້. ນອກຈາກນີ້ຍັງໄດ້ມີການສະເໜີໃຫ້ມີການຂຶ້ນທະບຽນແຮງງານ ແລະ ການຄຸ້ມຄອງແຮງງານຄົນລາວ ແລະ ແຮງງານຕ່າງປະເທດໃຫ້ເປັນລະບົບທີ່ຊັດເຈນ, ສົ່ງເສີມໃຫ້ຄົນລາວມີວຽກເຮັດງານທຳໃນເຂດດັ່ງກ່າວ. ທີ່ສຳຄັນຄືມີຄວາມປອດໄພຫຼາຍຂຶ້ນ ເພື່ອປ້ອງກັນການຄ້າມະນຸດ ແລະ ການຄ້າໂສເພນີ, ການໂຈລະກຳທາງອີເລັກໂທນິກ ແລະ ການກໍ່ການຮ້າຍທາງຄົມມະນາຄົມ. ການຄຸ້ມຄອງພາຫະນະຂຶ້ນທະບຽນລົດຈັກ ແລະ ລົດໃຫຍ່ ໃຫ້ເປັນໄປຕາມກົດໝາຍຂອງ สปป ลาว ເພື່ອຄວາມສະຫງົບ ແລະ ຄວາມປອດໄພ.